ก่อนที่เราจะมา setting ตรงนี้เลย ก็คือผมจะมาสอน setting ไมค์ให้ทุกคนนั่นเองว่าไมค์ใน โอ บี เอส คุณจะต้องตั้งกันยังไง ถึงจะเสียงดี อย่างแรกนะฮะ กดไปที่เห็นลำโพงข้างล่างขวานี่ปะกดเข้าไป sound ที่ขวาแล้วกด sound ไปที่ recording แล้วหาไมค์ของตัวเอง กด double click แล้วกดอันที่สูงที่สุด ตรงเนี้ยอันที่สูงที่สุดกดเข้าไป กี่เฮิร์ตกี่เฮิร์ตกดเข้าไป จริงไม่จำเป็นขนาดหรอก ต่อไปนะฮะคือไมโครโฟน นี่คือระดับเสียงของไมโครโฟนว่าแบบจะดังแค่ไหน ดังหรือเบาแค่ไหน ทีนี้เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเลยคือ อย่าเอาเฮี้ยนี้ให้ถึงร้อย อย่าเอาไอ้ไมโครโฟนตรงนี้ให้ถึงร้อยเด็ดขาด ไม่ถึงกับเด็ดขาดหรอก มันก็ได้แหละ ไม่มีปัญหาขนาดนั้น แต่ไม่แนะนำให้พยายามหาจุดใน range ที่ค่อนข้างดี ถามว่าดูยังไงก็ดูจาก โอ บี เอส นะฮะ พยายามเล่นกับตรงนี้ไป ก็สมมติอ่ะผม add ผม add เอา gain ออก นี่คือนี่คือผมเพิ่มเสียงของตัวเองมานะ เนี่ยเสียงมันก็จะเสียงเสียงมันก็จะมีเท่านี้ มันจะแบบไม่ได้ดังมาก นี่คือเสียงที่ผมเซตเซตไปตอนแรก และนี่คือเสียงตอนที่เพิ่ม gain ขึ้นมาแล้ว เอ่อถ้าให้อธิบายง่ายๆคือตัวไมค์ที่คุณเพิ่มเสียงขึ้นมา กับการที่คุณเพิ่มเสียงในในโปรแกรม โอ บี เอส ไม่เหมือนกัน การเพิ่มเสียงขึ้นมาในตัวเนี้ยในตัวในตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเสียงแบบ raw กูไม่อยากใช้ภาษาทางการแล้วกูโง่ กูไม่ฉลาดขนาดนั้น <laughs> แต่มันเป็นการเพิ่มเสียงในในตัวไมโครโฟนเลยจริงๆ พอมันดังเกินปุ๊บอะเสียงมันจะแตกเว้ย แตกแบบ แนะนำให้ทุกคนแบบลดเสียง ลดเสียงเดี๋ยวนี้เลย ลดเสียงกูเดี๋ยวนี้ ลดเสียงผมเดี๋ยวนี้ มันอาจจะไม่ได้ดังเวอร์ขนาดนั้น แต่แบบโอเค ลดเสียงผมไปก่อนนะฮะ ทีนี้ผมปิดผมจะปิด gain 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 หลักนะฮะ ปิดความดัง ที่ <laughs> add มาในนี้ แล้วก็ปิดตัว Compressor เป็นเสียงที่ทำให้เสียงผมเบาลง แล้วผมพูดอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะเอาไมค์ใกล้ปากอย่างเงี้ย แล้วเสียงอย่างเงี้ยมันก็คือเสียงมันจะแตกเว้ย แต่ว่าเสียงที่แตกอย่างเงี้ย ที่แตกระหว่างเสียงที่เกิดขึ้นจากตัวไมค์เปล่าๆอ่ะ กับตัวไมค์ที่ boost อย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน ก็คือไมค์ที่ถ้าให้อธิบายง่ายที่สุดเลยนะ แบบไม่ต้องให้ความรู้อะไรเยอะขนาดนั้นอะก็คือ audio boost ที่ boost จากตัวโปรแกรมอะเอาเป็นว่าที่ boost จากโปรแกรมเสียงจะดีกว่าหมายถึงเสียงแตกอะเสียงแตกที่ boost จากโปรแกรมจะดีกว่าเสียงแตกที่มาจากตัวไมโครโฟนของเราเอง ทีนี้เพื่อให้เพื่อไม่เป็นความมั่วและไร้สาระเหมือนที่เหมือนกับคนไม่มีความรู้มาพูด นี่คือคลิปที่ผมดู
Obviously, if we leave it at this, once you start getting loud again, you will be clipping still, just digitally instead of in your preamp. In this sample, I have the gain set too high and I'm clipping in my preamps. Now we're clipping, but we're clipping digitally instead. Probably sounds
นั่นแหละคือความต่างนะฮะ ไปหาดูได้อันนี้คลิปนี้ดีมาก นี่คือ reference นะฮะ แล้วก็เราจะมาทวนอีกรอบหนึ่ง คือการที่เสียงไมค์แตกจาก จากการเพิ่ม gain ตรงนี้ เสียงจะดีกว่าการเพิ่ม gain ตรงนี้ จริงๆไม่แน่ใจหรอก หมายถึงแบบกูไม่แน่ใจว่า preamp ที่เขาหมายถึงคือแบบการเพิ่มจากตรงนี้เลย หรือว่าแบบการเพิ่มจากตัวรูเสียบที่มาที่ต่อมาจาก interface แต่ว่าแค่เข้าใจไว้ในจุดเดียวกัน ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร คือเวลา เวลาที่เรา set gain จากตัวไมค์ของเราปกติ คือถ้าคุณฟังอังกฤษออก คือฟัง คือคุณทำตามอันนี้เลย เอาจริงๆ แต่ถ้าฟังไม่ออก โอเค ผมจะอธิบายให้ฟัง ก่อนอื่นคุณจะต้อง set gain คุณจะต้องปิด gain ตัวนี้ก่อน พอปิดปุ๊บ คุณจะต้องทดสอบเสียงที่คุณจะสั่งเสียง เสียงที่ดังที่สุดที่คุณจะทำในเวลาที่คุณจะ stream อยู่ หรือว่าในเวลาที่คุณอัดอยู่ เวลาไหนก็แล้วแต่ แล้วเสียงมันจะต้องไม่ clipping ไม่ไม่เสียงเสียงมันจะต้องไม่แตก ไม่ clipping หรือไม่แตกแปลว่าอะไร แปลว่าเสียงคือ แปลว่ามิเตอร์ของเสียงเนี่ยจะต้องไม่เกิน จะต้องไม่เป็นแบบ ไม่เป็นแบบเนี้ยอ้าวสัตว์ผิดโทษ ปิด Compressor จะต้องไม่เป็นแบบเนี้ยเนี่ย จะต้องไม่ขึ้นแดงแบบนั้น ขออภัยสำหรับเสียงดังด้วย มันจะต้องไม่ขึ้นแดงแบบนั้น เสียงที่ดังที่สุดนะ พอคุณได้เสียงระดับเสียงที่คุณรู้สึกว่าโอเค กูได้ละ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือ คุณจะต้องเพิ่มเพิ่ม gain ตรงนี้ แล้วพยายามเพิ่ม gain ให้อยู่ในจุดที่เวลาที่คุณพูดปกติอะแล้วเสียงมันไม่ดังจนเกินไป อ่ะเราจะลองปิด Compressor ก่อนเนี่ยเห็นปะ มันจะมันจะอยู่ใน range ที่เป็นแบบ สีเหลืองประมาณเกือบสีแดง แต่แบบจะไม่ จะไม่ได้แย่มากจะเพราะว่าเวลาที่เราสมมติ เวลาที่เราปรับตรงเนี้ยให้มันอยู่ในระดับที่เสียงเวลาเราตะโกนดังที่สุดอะเสียงพูดเราจะเบาเว้ยเนี่ยสมมติอย่างเงี้ย มันจะเบามาก มันจะไม่ได้ยิน เราก็จะต้อง gain มันกลับมา <coughs> ทีนี้พอเราได้เสียงที่เรา gain กลับมาละ แน่นอนว่าพอเราทำงี้ปุ๊บ เสียงที่เราตะโกน มันก็จะดังเว้ย มันก็จะ clipping สิ่งที่เราต้องการก็คือ Compressor Compressor เนี่ยจะเป็นตัวที่กดเสียงของเราลงมาทำให้เสียงเราเบาลง ในเวลาที่เรา เสียงดังมากจนเกินจนเกินกว่าที่เราตั้งเอาไว้ อย่างเช่นก็คือตัว threshold ที่เป็นลบสิบสี่เดซิเบล ซึ่งถ้าเกิดว่าเสียงผมเกินกว่าเอ่อ ลบสิบสี่เดซิเบลขึ้นมาเนี่ย เสียงก็จะเริ่มเบาลงละ ถ้าจะให้อธิบายก็คือ จะอธิบายความหมายตรงนี้แบบครั้งเดียวพอนะ เพราะว่าแบบจริงๆแล้วถ้าให้แนะนำจริงๆก็กดตามไปเลยตามทำตามไปเลยมากกว่า ที่ที่จะต้องปรับด้วยตัวเองจริงๆมีแค่ threshold เท่านั้นเลย ที่เหลือแบบทำตามดีกว่า แต่จะอธิบายฟัง ratio เนี่ยก็คือ มันเหมือนเป็นสัดส่วนว่าแบบหลังจากที่เกินลบสิบสี่เดซิเบลขึ้นไปแล้วอะห้าเดซิเบลที่ดังขึ้นมา นี่คือห้าต่อหนึ่งนะ นี่คือห้าต่อหนึ่งที่ผม setting ไว้ห้าเดซิเบลที่ดังขึ้นมาจะลดลงไปหนึ่งเดซิเบล แล้วพอเป็นสิบก็จะเป็นสอง พอเป็นสิบห้าก็จะเป็นสาม ซึ่งเราก็สามารถลด ratio พวกนี้ได้ มันก็จะแบบลดเสียงได้ค่อนข้างที่จะหักมากขึ้น แล้วเสียงมันก็จะไปเป็นไม่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมากขนาดนั้น ดังนั้นแนะนำไม่ต้องพับมากประมาณอยู่ในสักประมาณสี่ สี่หรือห้าหรือหก ประมาณนี้จะไม่เกินไปกว่านี้ ส่วน threshold ก็คือแน่นอนตัว limit ที่เราเซตไว้ว่าถ้าเกินกว่านี้ปุ๊บโอเค คุณจะต้องลดเสียงที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะ ส่วน attack คือ คือระยะเวลาที่ว่าเวลาเวลาที่ตัวฟิลเตอร์นี้จะทำงานว่าแบบ ทำงานเร็วแค่ไหน ถ้าเกิดว่าทำช้าคุณก็ สมมติเสียงมันเกินไปสัก เสียงมันเกินไปตอนอ่ะผมตั้งเป็นหนึ่งร้อย millisec มันจะทำงานหลังจากที่ หลังจากที่มันเกินลบสิบสี่เดซิเบล ไปแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ด millisecond เข้าใจปะยากยาก <laughs> กูยากจริง <laughs> แต่แบบเอาว่า เป็นตัววัดว่าทำงานได้เร็วแค่ไหน ตัว release ก็คือ release ว่าหลังจากที่แบบ ลำเอ่อ volume volume ไม่ได้เกิน สิบสี่เดซิเบลไปแล้วจะใช้เวลานานแค่ไหน ในการที่จะหยุดหยุดทำงานฟิลเตอร์นี้ ส่วน output gain ก็คือ gain <laughs> ไม่มีอะไร ก็ <laughs> คือ gain เท่านั้นเอง ทีนี้มาถึงวิธีการทำวิธีการใช้ ถ้าถ้าเราได้ถ้าคุณได้ทำงาน setting มาแบบที่ผมบอกก็คือเอ่อหลังจากที่ set gain หลังหลังจาก gain ไปแล้ว แล้วเป็นเสียงแบบปกติ แล้วมันเสียงมันแบบรู้สึกว่าโอเคแล้ว คุณก็ setting ตรงเนี้ยจะไม่เกินจะไม่เกินสักลบสิบสองถึงลบสิบหก จะไม่เกินจะไม่มากหรือน้อยไปกว่านี้ เพราะว่ามันจะมันเสียงมันจะไม่เป็นธรรมชาติละ มันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเสียงเป็นส่วนที่คุณจะต้องมานั่งฟังของตัวเองด้วยเอาด้วยตัวเองดู ว่าแบบโอเค ถ้ามันเกินไปกว่านี้รู้สึกว่าโอเคละ หรือแบบมันจะไม่มันไม่โอเคก็ลดปรับลดเพิ่มกันไป ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง มันไม่พอว่ะแบบ ใช้สิบหกใช้สิบแปดแล้วเนี่ยแปดยังไม่พอเลยคุณเพิ่ม ratio เอา เพิ่มหรือลดวะ <laughs> ลดดิลดใช่ลด มันต้องลดหรือเพิ่มวะ ลดโอเค พอลดปุ๊บเสียงก็จะมันจะ compress เสียงมันมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอย่างที่บอกก็จะเป็นธรรมชาติน้อยลง ซึ่งจะเป็นกรณีของเวลาที่คุณมีเสียงที่แบบดังมาก กับเวลาพูดปกติก็จะเบามากเหมือนกัน อ่าโอเค น่าจะใช้ไวบอร์ดน่าจะดีกว่า <laughs> นี่คือเสียงคนเสียง ผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่มี range เสียงค่อนข้างกว้างมาก เวลาผมพูดผมจะพูดแบบเบาอะเบามากๆ แล้วพอ พอแบบเริ่มดังขึ้นปุ๊บมันก็จะดังแบบดังชิบหายไปวอดอะ เราก็จะได้ compress ที่ค่อนข้างสูงหน่อยอ้าวชิบหายละตั้งไว้แล้ววะตั้งไว้สิบสี่ผมก็เลยตั้งไว้ที่ห้า ถ้าพูดตามจริงปะ ไม่ใช่ <laughs> กูต้องผมต้องเปลี่ยนวิธีการ setting อีก แต่ว่าแบบ คือมันมีมันมีมันมีเรื่องบางอย่างที่แบบผมเพิ่งนึกออก ที่ว่าแบบทำไมว่าว่าทำไมเสียงผมถึงไม่ดีในช่วงเอ่อ stream หลายเดือนที่ผ่านมา แต่แบบพอมันนึกออกก็แบบก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบมานั่ง setting ใหม่ละเพราะแบบ อย่างที่บอกนี่คือ stream สุดท้ายละก็เลยมานั่งไม่ได้มานั่ง setting ใหม่ละ แต่แบบถ้าผมทำถ้าผมจะ setting ใหม่ผมคงจะเพิ่ม ลดตรงนี้ลงมาแล้วก็เพิ่มลดตรงนี้เพิ่มอีกเพื่อที่เพื่อที่จะกดเสียงตัวเองไปเพราะว่าผมเป็นคนที่อย่างที่บอก range เสียงค่อนข้างกว้าง ตะโกนมักจะตะโกนดังแล้วก็พูดเบา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ตะโกนลั่นอะไรขนาดนั้นพูดเสียงธรรมดาไม่ได้ไม่ได้มีอุ้ยตกใจฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาครับคุณสามารถตั้งที่แบบตั้งตามแบบผมเลยเลย แบบอย่างมากก็ลบ ก็สี่เดสี่ต่อหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่มีปัญหามากแต่อย่างที่บอกเอาไป setting ดูเอาเอง ยิ่งเพิ่มเสียงจะยิ่งกดน้อยหมายถึง ratio นะส่วน threshold ยิ่งเพิ่มเสียงก็จะยิ่งกดมากอย่างเงี้ยเห็นปะ เสียงผมจะเบาลงเรื่อยๆในระหว่างที่มันกดลงไป เพราะว่าผมลดเอ่อตัว limit ลงไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่า ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย gain กับ Compressor ถือว่าเป็นสองส่วนที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดในการ setting ละ ถ้าคุณไม่สามารถ setting ให้มันดีได้ เรียกได้ว่า เสียงในเสียงใน YouTube คุณจะระเบิด ไม่ต้องอยู่ YouTube ใน Streaming ซึ่ง ส่วนหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจคือเวลาที่ผมดูบางคนที่แบบ setting ไม่ได้ดีมาก คือเสียง stream เบาชิบหายเบาแบบเบาเหี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ setting เลยเหรอว่าแบบไม่ใช่ setting เขาไม่ได้ test เลยเหรอว่า เสียงใน stream ของตัวเองมันดังแค่ไหน หรือแบบเขาไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไง แบบเพราะถ้าสมมติว่าให้ผมแนะนำอย่างเงี้ย วิธีที่ง่ายสุดก็คือเปิดลำโพง stream จะต้องทำยังไง
มันตัวเอง
เปิดลำโพง stream ตัวเองดูแล้วก็ดูว่าแบบเฮ้ย โอเค เรารู้สึกว่าลำโพงประมาณนี้จือค่อนข้างดี เวลาเราพูดปกติแล้วเวลาเราฟังเราก็ฟัง volume เท่านี้ ก็ setting ด้วยวิธีแบบนั้นไปเลยจะง่ายที่สุด ที่หลังจากที่เราตั้ง Compressor มาแล้ว นี่คือ limiter limiter เนี่ยคือตัวเขาเรียกว่าอะไร ปราการด่านสุดท้าย เพราะว่าสมมติถึงแม้ว่าจะใช้ Compressor มาแล้ว ก็ไม่ได้แปลว่าเสียงมันจะไม่คลิปเลย มันจะไม่เสียงจะไม่แตกเลย จะไม่หลุดแบบ หลุดไปเลยแบบหลุดท่อแดงไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะอาจจะมีบางทีที่เราแบบดังเวอร์จนเกินไป แล้วก็จะต้องใช้ limiter เพื่อที่จะมากัน กันเอาไว้เพราะแบบโอเค ไม่ว่าจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นก็ตามแต่ห้ามเกินลบ สองจุดห้า อย่างที่ผมตั้งเอาไว้ ซึ่งถ้าที่ตั้งปกติก็จะ ประมาณนี้แหละจะไม่เยอะมาก เพราะถ้าตั้งไว้เยอะตั้งทำไม <laughs> แบบถ้าต้องตั้งเยอะขนาดนั้นอะตั้ง Compressor เถอะ ไม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ limiter ต่อไปคือ noise suppression noise suppression ก็คือการตัดเสียงรอบข้าง ตัดตัดการตัดเสียงรบกวน สมมติอะถ้าผมปิดเลย ไอสัตว์ ลบปิด Expander ได้ยินเสียงช็อตปะ เนี่ย การเปิด noise suppression จะเป็นการปิดเสียงเหล่านี้ออกไป ซึ่งก็จะมีหลายวิธี ตัวที่ตัวเอ่อ OBS มีมาให้มีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวคือ Speaks กับ R N N Noise ไม่รู้จะอ่านว่าอะไรเหมือนกัน ทั้ง สอง ตัวนี้มีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกัน ข้อดีของตัว Speaks เนี่ย คือมันปรับเพิ่ม มันปรับลดน้อยลงได้ สมมุติว่าแบบเสียงมันไม่ได้เอ้ยเสียงคุณไม่ได้แย่มาก อ่ะ ปรับลบสักลบสี่อ่ะ เฮ้ยลบสี่ยังมีเสียงอยู่ อ่ะ ปรับเพิ่มเนี่ย แต่ข้อเสียก็คือ อย่าเพิ่งข้อเสีย แต่พอปรับมาหกสิบปุ๊บ โอเค เสียงมันอาจจะอู้เกิน มันก็ไม่ควรเท่าไหร่ละ ซึ่งอันนี้เราต้องปรับเอง ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราปรับ อาร์ เอ็น N Noise เสียงทุกอย่างแม่งแบบ โอเค ถามว่าดีไหม คุณยังได้ยินเสียงช็อตอยู่เวลาได้ยินอยู่ใช่ปะแต่ปกติแล้วมันจะมันจะปกติมันจะดีกว่านี้ <laughs> ผมขอพูดจริงๆ ปกติมันจะดีกว่านี้ ซึ่งนี่คือวิธีความที่แตกต่างกัน คือเสียงแบบเสียงค่อนข้างดี ค่อนข้างตัด ทุกอย่างไปหมดเลย แบบไม่ต้อง คุณไม่ต้องตั้ง expand ไม่ต้องมาลด expander เพิ่มอ่ะ คุณไม่ต้องมีสิ่งเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้อันเนี้ย แต่ว่าผมเลือกที่ใช้อันนี้ เพราะว่ามันมีอย่างที่บอก มันมีข้อเสียที่เกิดขึ้น Speaks ข้อเสียของมันคือเวลาที่คุณทำเสียง volume หนึ่ง frequency ความถี่หนึ่งยาวๆเนี่ย เสียงมันจะตัด อย่างเช่น อ่าเห็นปะเสียงมันจะตัดเว้ย เสียงมันจะตัดเวลาที่คุณลากยาวๆอย่างเงี้ย <coughs> แต่ในขณะเดียวกันคือตัวนี้จริงๆ จริงๆ อยากจะทำ example ให้ดูแต่ว่าดึกแล้วไอสัตว์ทำไม่ได้ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเวลาที่คุณทำเสียงแบบเสียงสูงมากๆอะแบบตกใจอะตกใจด้วยเสียงสูงแบบสูงเวอร์ๆอะเสียงมันจะตัดไปเลยแบบ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงกรีดของคุณอยู่อะหายไปเลยอะนี่คือความต่างของสองของสองสองฟิลเตอร์นี้นะฮะ ก็เลือกใช้เอาเองว่าแบบเฮ้ยกูไม่ได้ชอบกูไม่ได้อยากจะเล่นเกมผีไม่ได้อยากจะตกใจอะไรขนาดนั้นเลยละก็ใช้อันนี้ไปเลยเพราะกูขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ตั้งอะตั้งไว้อย่างเงี้ยอ่ะมันจะดีขึ้นมาหน่อย ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่พูดทีหลัง ต่อไปคือ expander <laughs> expander คือสิ่งที่ตรงข้ามกับ compressor ไม่ใช่หรอกล้อเล่น สิ่งที่ตรงข้ามกับ compressor คือ upward compressor <laughs> ซึ่งเราไม่ได้ใช้ แต่แบบ setting มันจะคล้ายๆกัน อย่างที่บอกเห็นปะพวกเนี้ยอ่า expander ก็คือสมมติ <laughs> เส้นนี้คือเส้น compressor เวลาที่เราขึ้นเสียงมันจะลดลงมาตาม setting ที่เราติด setting ไว้ นี่คือนี่คือความดัง เสียงมันจะดู compress อย่างนี้ ในขณะเดียวกัน expander นี่คือ gain นี่คือ gain setting ที่เราตั้งไว้ นี่คือ setting ของ expander นี่คือ expander ความหมายก็คือในความดังระดับในความดังระดับเอ่อ limit ที่เราตั้งไว้อะถ้าเกิดว่าเสียงมันเบาไปมากกว่ามากกว่าค่า limit ตรงเนี้ยเสียงจะเสียงจะถูกลดลงให้มันไม่มีเสียง สมมติผมปิด noise เนี่ยสมมติผมปิด noise suppression suppression ใช่แล้วมันมีเสียงช็อตแล้วผมเปิด expander เห็นปะเสียงช็อตมันหายไปเว้ยแต่เวลาเราพูดอ่ะมันยังมีอยู่ เพราะว่าตอนที่ผมไม่ได้พูดอ่ะเสียงช็อตอ่ะมันเบากว่า มันเบากว่า limit ที่ผมตั้งเอาไว้ เสียงมันเสียงช็อตมันเลยไม่ไม่ข้ามมา แต่พอผมพูดปุ๊บเสียงเดซิเบลเสียงผมอยู่ตรงเนี้ยเดซิเบลอยู่ประมาณตรงเนี้ย เสียงช็อตก็เลยกลับมาด้วย ทีนี้ผมก็เลยใช้ควบคู่กันทั้ง noise suppression และ expander เพราะว่าบางทีแล้วอย่างที่บอกอย่างที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเกิดว่าใช้ตัว speak เนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้มากไปเสียงมันจะอุดอู้ มันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แค่นี้บางทีคือมันปิดไม่หมดอ่ะ มันปิดเสียงช็อตไม่หมด ผมก็เลยใช้ expander มาเป็นตัวแก้ตัวช่วยว่าแบบให้มัน ให้เสียงช็อตมันหายไปเลย ทีนี้อย่างที่บอกโอเค setting ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ยิ่งมันมากขึ้นเสียงที่มันเสียงที่อ่า อย่างที่บอกว่าเสียงที่ต้องใช้ให้มันให้เสียงไมค์ติดอ่ะก็จะมากขึ้น สมมติเนี่ยผมก็จะพยายามพูด บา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 คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงผมแล้วแล้วกู setting อะไรไปวะโอเค <laughs> กูลืมผมก็จะไม่ได้ยินเสียงผมถ้าเกิดว่าผมสร้างมันสูงเกินไป ratio ทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะอย่าอย่ายุ่งกับมันเยอะเพราะ expander ตัวเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบเป็นดาบสองคมค่อนข้างสูง เพราะว่าหลายคนอ่ะผมเห็นเลยว่า เวลาที่ใช้ expander จะตั้งมันสูงไป พอตั้งสูงไปปุ๊บอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือไมค์แม่งแบบคือแบบเวลาแบบคำต้นมันหายไปอะ เสียงมันกลายเป็นแบบเนี้ย เห็นค่อนข้างบ่อยมากคำต้นมันหายไปเว้ยแบบมันเหมือนแบบมันถูกตัดเอาไว้เพราะว่าแน่นอนว่า มึงมันทำงานไม่ทันอ่ะมึงเข้าใจปะ แบบว่ามึงเสียงเสียงที่ออกมามันมันไม่เข้ากันกับ ตัวสิ่งที่มึง setting ไว้ มันก็เลยไม่ได้ ดังนั้นก็ไป setting กันให้ดีๆนะฮะพยายามอย่าให้อันนี้มัน น้อยมากอย่าให้มันเอนไปทางเนี้ย ratio ตั้งแค่นี้พอไม่ต้อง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 ยุ่งกับมันเยอะต่อไปคือ three band equalizer นี่คือการ อี คิว คือ ถ้าพูดตามจริงแล้วอะสิ่งที่ความหมายที่ผม กำลังจะพูดมันไม่ตรงมันไม่ตรงกับสิ่งที่มันเป็นอยู่แต่ว่า มันสิ่งที่มันคือสิ่งที่ใช้ทดแทนกันได้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือนี่คือการ อี คิว สำหรับคนโง่ <laughs> นี่คือการ อี คิว สำหรับคนโง่ สำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องของการ อี คิว เยอะมากขนาดนั้น คนที่ไม่สามารถที่จะทำแบบ ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้แบบตั้งไม่เป็นอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะลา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  ได้พูดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าไม่ได้คิดถ้าไม่ได้คิดจะศึกษา แต่อยากจะตั้งให้มันนิดๆหน่อยๆก็ ทำตามนี้ ปรับตามที่ผมบอกมิดนะฮะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเด็ดขาดไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ว่าจะเกิดส้นตีนอะไรขึ้นทิ้งแม่งไว้ตรงนั้นแหละโลนะฮะ ถ้าอยากให้คุณเสียง เสียงทุ้มเสียงแน่นขึ้นให้เพิ่ม ถ้าอยากให้ความทุ้มไม่หายไปให้ลด ส่วน high ถ้าอยากให้ความเสียงคุณทุ้มขึ้นแบบ เฮ้ยปรับ low ปรับ low เยอะแล้ววะแต่ยังทุ้มไม่พอเลยวะ ก็ให้ลด low ลงมาหน่อยแล้วแล้วลด high แทนเสียงมันจะมันจะมันจะเพิ่มเหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าแบบเป็นอีก element หนึ่งแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงไมค์กูแม่งทุ้มว่ะ ให้เพิ่ม high เสียงไมค์กูแม่งทุ้มเกินไปกูอยากให้มันเสียงแม่งใสกว่านี้ให้เพิ่ม high ขึ้นมา ซึ่งถ้าถามว่าเพิ่มเพิ่มลดน้อยมากอะไรขนาดไหน ก็อย่างที่บอกไปทดลองกันเอาเอง ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องสำคัญของการทำ setting filter ใน OBS สำคัญมากมากถึงมากที่สุด นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมการ stream ที่ผ่านมาหลาย ๆ เดือนของผมแม่งเสียงแม่งไม่ดีเลย คือลำดับขั้น ของ ฟิลเตอร์ที่คุณใส่เข้ามา สำคัญมากสำคัญสำคัญมากๆกูแบบติ๊กเครื่องหมายดอกจันไว้ห้าตัว เพราะว่าวิธีที่ผม setting order พวกเนี้ยผมก็ไม่ได้ตั้งมั่วๆนะ ผมก็ดูอย่างไอ้ดูอย่าง ดูเจ้าของคนนี้อย่างเงี้ย แล้วคนคนนี้เขาก็ setting แบบหนึ่ง แล้ว Compressor มันก็ ไปอยู่จุดหนึ่ง แล้วแม่งก็แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีเลยว่ะ แล้วก็แล้วผมก็พยายาม setting แบบแม่งเรื่อยๆ setting ภาพนี้อย่าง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 นี้ จนมาอยู่วันหนึ่งแบบไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา กูไปตั้งให้ Compressor ไม่อยู่ตรงเนี้ย เสียงกูดีขึ้นแบบวับตา วับตาแปลว่าอะไร เสียงกูดีขึ้นแบบชั่วพริบตา เชี่ย ได้ยังไง ส้นตีนมาก เสียงกูดีขึ้นแบบชั่วพริบตา ซึ่งพอจริง ๆ แล้วพอจะแบบ พอมานั่งทำความเข้าใจดูก็แบบ พอมานั่งคิดดูก็แบบเออแม่งก็ make sense ว่าแบบทำไม ทำไมลำดับขั้นมันถึงสำคัญ เพราะแบบตอนนั้นผมก็เข้าใจไว้ว่าเฮ้ยโอเคลำดับขั้นมันสำคัญ รู้รับรู้มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสำคัญขนาดนั้น ดังนั้นถ้าอยากให้เสียงดีก็แนะนำให้เป็น <laughs> setting นี้ไปก่อน ถ้าคุณเห็น setting อื่นโอเค ลำดับขั้นอื่นคุณก็ลองดูได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค ก็แนะนำให้ยึด setting นี้เป็นหลัก เพราะว่าสิ่งที่สร้างความชิบหายกับ stream ผมหลายเดือนที่ผ่านมาคือการที่ Compressor ไม่ทำงานอย่างดีมากพอ คือมันเสียงมันแตก เสียงมันแตกไปก่อนแล้วค่อยแบบกลับมา compress อะเข้าใจปะ พอผมตั้ง compress มันอยู่ระดับสองปุ๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยมัน compress เร็ว แล้วแม่งได้แล้วเสียงมันโอเคขึ้นมาเลย ตอนแรกกูรู้สึกแบบเหี้ยความผิดกูกูโทษไมค์อย่างเดียวเลยกูโทษว่าเหี้ยไมค์แม่งเหี้ยไมค์แม่งไม่ดี dynamic แม่งหัวควยของจีนไอสัตว์ไอ้เหี้ยไมค์คอนเดนเซอร์กูทำตกไปเจ็ดรอบ ควย ไม่เกี่ยวเกี่ยวแหละ ตกไปเจ็ดรอบเกี่ยว <laughs> แต่แบบไม่เกี่ยวที่ไมค์ dynamic เสียงไม่ดีอะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับจีน <laughs> แต่เป็นเพราะการลำดับขั้นในฟิลเตอร์ของผมมันผิด และนั่นคือทั้งหมด <sighs> ของการ setting ใหม่ใน OBS OBS ไม่น่าจะมี setting อะไรให้ตัด setting เพิ่มเลยจริง ๆ มีอีก อย่างเช่นแบบอยากจะทำให้แบบเสียงพูดตัวเองเสียงเกมแม่งลดลงเวลาที่ตัวเองพูดอย่างเงี้ยแต่แบบไปดูอย่างอื่นเอา channel อย่าง อันไหนละวะ เนี่ยอันเนี้ยที่ผมให้เป็น reference ไปอะแปะลิงก์ให้กัน ต่อไปก็ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ